มูลเกี่ยวกับนกยูงแล้วก็ต้นไม้พระเจ้าฮ่องกงซึ่งเขาจะมีวิดีทัศน์ที่ไปถ่ายมาในสถานที่จริงแล้วก็เป็นสัตว์ป่าของจริงนะคะน้องๆสามารถเข้าไปชมได้เนาะ ถัดจากนั้นก็จะเป็น ข้อมูลการอนุรักษ์สัตว์ป่าเกี่ยวกับ ระบบนิเวศน้ำจืดของเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเลงทรายค่ะก็คือเขาจะมีการจัด จำลองการจำลองระบบนิเวศ ทางน้ำนะคะ มีลูกปลา มีเปลือกหอยค่ะถัดมาทางซ้ายมือก็จะเป็น เขตห้ามล่าสัตว์ป่าทับพญาลอค่ะซึ่ง นิทรรศการที่ทับพญาลอนำมาจัดเนี่ยจะเป็นการสนับสนุนให้เครือข่าย การอนุรักษ์สัตว์ป่าในพื้นที่ค่ะ มีการสนับสนุนการเพาะผักหวานการเลี้ยงผึ้งใช่ไหมคะพี่เอ๋พอจะอธิบายได้ไหมคะว่าเขาทำยังไง
ก็ ในส่วนของ นิทรรศการที่ พี่เหมียวได้คุยให้เราฟังไปแล้วนะครับ ก็ จะเป็นในส่วนของ ก่อน ก็ จะเป็นในส่วนของนิทรรศการที่หน่วยงานนะครับได้เอา คล้ายๆกับว่าเราจะเอาจุดเด่นๆของหน่วยงานในพื้นที่นะครับเอาจุดเด่นๆของหน่วยงานในพื้นที่เนี่ยมานำเสนอโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ของ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเวียงลอถ้าน้องสังเกตดีๆนะครับวันนี้จะเอา ในเรื่องของนกยูงนกซึ่งเป็นนกยูงไทย ที่ มีอยู่ ค่อนข้างมากในพื้นที่แล้วก็ตอนนี้นะครับทาง จังหวัดพะเยาเองนะครับก็ได้นำตัวของนกยูงไทยเองมาเป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งของจังหวัดพะเยาด้วยนะครับแล้วก็ในเรื่องของ พันไม้ที่เป็นพันไม้เด่นไม้พระเจ้าห้าพระองค์ก็เป็นพันไม้ที่ให้ ความชุ่มชื้นกับ พื้นที่นะครับ รวมถึง ได้นำเสนอของ หนองบงคายหนองเลงทรายเพราะว่า หน่วยงานเองนะครับก็จะได้นำเสนอในส่วนของแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่าซึ่งถ้าหากเราบอกว่าเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่าแล้วเนี่ย น้องๆอาจจะมองไปถึงในเรื่องของพื้นที่ที่เป็นป่าใช่ไหมครับพื้นที่เป็นป่ามีต้นไม้เป็นป่าเป็นภูเขาแต่จริงๆแล้ว ทรัพยากรสัตว์ป่าเองก็สามารถที่จะ เข้าไปอยู่ในพื้นที่แม้กระทั่งในสวนในไร่ นะครับหรือในพื้นที่การเกษตร ของชุมชนรอบพื้นที่เองเพราะฉะนั้นนะครับในเรื่องของการรักสัตว์ป่ามันจึงไม่ใช่ในเรื่องเป็นเฉพาะของหน่วยงานหรือว่าเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่เท่านั้น การรักษาป่าจึงเป็นเรื่องของทุกๆคนวันนี้นะครับพวกเราจึงมา ร่วมด้วยช่วยกันเนาะมาช่วยกันคิดช่วยกันทำนะครับ แล้วก็ ช่วยกันร่วม รักษาให้สัตว์ป่าคงอยู่อย่างยั่งยืนและสามารถที่จะอยู่ ในการ อยู่กับชุมชนหรืออยู่กับพื้นที่ได้อย่างสันติสุขเพราะฉะนั้น หน่วยงานต่างๆที่มีหน้าที่ดูแลเกี่ยวกับการอนุรักษ์สัตว์ป่าก็จำเป็นที่จะต้องมีการสร้างเครือข่ายหรือ สร้างชุมชนเครือข่ายเพื่อที่จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับเพื่อที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมกันอนุรักษ์ สัตว์ป่าและก็ทรัพยากรป่าไม้หรือสิ่งแวดล้อมเพื่อที่จะให้สิ่งแวดล้อมเหล่านี้ยังคงอยู่ แล้วก็ ให้พวกเราสามารถที่จะ นำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างยั่งยืนนะครับ
นอกจากจะเป็นหน่วยงานในส่วนอนุรักษ์สัตว์ป่าแล้วเรายังมีหน่วยงานร่วมนะคะก็คือสถานี ควบคุมไฟป่าดอยแม่สลองสถานีควบคุมไฟป่าขุนแจ และอุทยานแห่งชาติขุนแจและสวนรุกขชาติ
ตอนนี้ก็เป็นการแนะนำน้องๆให้รู้จักแต่ละหน่วยงานที่เข้ามา
ขออนุญาต
จัด
มาอยู่ตรงกลางนะครับเดี๋ยว
โชว์นิทรรศการหรือจัดซุ่มให้ความรู้เกี่ยวกับวันคุ้มครองสัตว์ป่าให้กับน้องๆได้
น้องๆจะได้ เห็นหน้าชัดๆเนาะเดี๋ยวอาจจะ ครับฝั่งนี้อาจจะได้ยินแต่เสียงเอ๊ะเป็นใครมาจากไหนนะครับเป็นใคร
ที่เดินเข้าผ่านไปผ่านมา
เรา
เมื่อสักครู่นี้ได้อ่านเพื่อเก็บข้อมูล
สองคนก็เป็นเจ้าหน้าที่จาก ส่วนอนุรักษ์สัตว์ป่านะครับสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่
เป็น บางส่วนก่อนนะเพราะว่าพิธีการยังไม่ได้เริ่มเป็นอย่างทางการเตี้ยนะฮะ
5 เชียงราย นะครับก็รู้สึก ก็ ยินดีนะครับที่ได้เห็น น้องๆเยาวชนรุ่นใหม่นะครับที่ได้เข้ามา ร่วมในกิจกรรมงานวันคุ้มครองสัตว์ป่าแห่งชาติในวันนี้นะครับครับกิจกรรมที่เรา จะมีอะไรอีกไหม
ก็จะมีการเดี๋ยวสักพักนะคะจะมีการประกาศรายชื่อของผู้ได้รับรางวัลภาพวาดภายใต้หัวข้อร่วมกันคิดร่วมกันทำร่วมคิดร่วมทำร่วมรักษาสัตว์ป่าให้คง
นี่ก็เป็น รางวัล วาดภาพนะฮะที่ได้ดูคลิปก่อนหน้านี้
ให้สัตว์ป่าคงอยู่นะคะ
ตะวาแล้วนะที่
แล้วก็ มีประกาศการประกวดการพูดในที่ชุมชนนะคะในหัวข้อ
ผมได้พาท่านผู้ชมไปดูการตัดสิน ภาพวาดของน้องๆระดับม.
ร่วมคิดร่วมทำร่วมรักษาให้สัตว์ป่าคงอยู่ค่ะ
ต้นนะฮะ
อีกทั้งมีบอร์ด วิชาการนะคะเกี่ยวกับ การอนุรักษ์สัตว์ป่าเพราะว่าวันนี้ทีมของเราก็จะเป็น ทีมของร่วมคิด ร่วมทำร่วมรักษาให้สัตว์ป่าคงอยู่ค่ะ สักครู่น้องๆก็จะได้รู้ว่าใคร ที่จะได้รับรางวัลแล้วก็ รอดูนะคะ
ครับสำหรับ กิจกรรมงานในวันนี้นะครับเราไม่ใช่มีเฉพาะกิจกรรมที่เรามาจัดในวันนี้เพราะจริงๆแล้วเรามีการ ประกวด
ต้องเสริมเก้าอี้ครับ
วาดภาพนะครับซึ่ง
ผมคิดว่าน้องๆนักเรียนน่าจะมาร่วมกิจกรรมนักเกินคาดครับผม
ก็ ทาง หัวหน้า ก็ได้ไปประสานทางโรงเรียนของน้องๆนะครับเพื่อที่จะให้ น้องๆได้ส่งภาพเข้ามาประกวดในเรื่องของการ จัดกลอนนะครับเป็นการให้ความรู้หรือ
อันนี้ก็จะมี
การอนุรักษ์ทรัพยากร ธรรมชาติในสถานที่
การเตรียมอาหารกลางวันเป็น พักเบรกนะฮะมีพักเบรกให้กับเจ้าหน้าที่แล้วก็ น้องๆนักเรียนที่มาร่วมกิจกรรมวันนี้ตัวนะฮะ และในงานก็มีการคัดกรองอย่างดีนะครับผมช่วงนี้ สถานการณ์โควิดนะฮะ ก็จะมีการ คัด กรองผู้เข้าร่วมกิจกรรม
มีเรื่องของเศรษฐกิจการส่งออกหนัง เผาหรือว่าเป็น
นี่
ส่วนของสัตว์ป่า
โอ้นี่ฮะ
นะครับสร้างรายได้ให้กับ
น้องๆนักเรียน
ประเทศเรา
ที่เข้ามาร่วมงานก็ยังเดินทางมาเรื่อยๆนะฮะ
ก่อนนะในช่วงก่อนปีพุทธศักราช 2500
เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการคัดกรอง
เราได้ใช้ทรัพยากรสัตว์ป่า
สักหน่อยนะฮะว่าระบบคัดกรอง
ตัวหนึ่ง
เป็นปฏิบัติจะได้พ่องนะฮะช่วงนี้ต้องมีมาตรการคัดกรองอย่าง เคร่งครัดนะครับ
หลังจากนั้นนะครับหลังจากนั้น เมื่อ ประมาณ
การดำเนินการ
เขา
จัด
ก่อนเนาะ
งานคุ้มครองสัตว์ป่าแห่งชาติปี 2563 ครับ
ในเรื่องของการใช้ทรัพยากรชนิดมากเกินไป
จัดณโรงเรียนเวียงป่าเป้าวิทยาคมนะฮะ
นำเสนอในเรื่องของการอนุรักษ์เพราะว่าถ้าเราใช้สัตว์อย่างเดียวเนาะ
สถานที่ จัดก็เป็นหอประชุมครับส่วน
แล้วไม่มีการอนุรักษ์
เจ้าภาพ ในการจัดก็เป็น
ทำให้ทรัพยากรเหล่านั้นอาจจะ
นี่ฮะ เขตห้ามล่าสัตว์ป่าแม่โถครับ
สูญหายจากประเทศไทยได้ซึ่ง
เป็นส่วนอนุรักษ์สัตว์ป่าสำนักบริหาร
ก็เป็น ที่น่าเสียดายเหมือนกันนะครับว่า
พื้นที่อนุรักษ์15เจียงไฮ้ครับ
ทรัพยากรสัตว์ป่า
ปีนี้เป็นเจ้าภาพนะฮะ
หลายๆชนิดเนาะหลายๆชนิดได้สูญพันธุ์ไปจากประเทศไทยของเรานะครับซึ่งเป็น ในเรื่องของความน่าเป็นห่วงก็เลยมีบุคคลกลุ่มคนหนึ่งได้ ร่างเนาะได้ร่างเป็นกฎหมายนะครับได้ร่างกฎหมายเพื่อที่จะให้มีการคุ้มครอง สัตว์ป่าขึ้นนะครับแล้วก็ในวันที่ 26 นะครับในวันที่ 26 ธันวาคม 2503 นะครับ
นี่ฮะ
ก็ เลย
มีสองด้านนะฮะเข้าสองแถวนะฮะ
ก็มีการ นำกฎหมาย
ซ้ายก็ได้ขวาก็ได้นะฮะมีการตรวจวัดอุณหภูมิแล้วก็แปะสติกเกอร์แล้วก็
มาใช้ หมายเกี่ยวกับการคุ้มครองสัตว์ป่า
ใส่เจลล้างมือนะฮะ
เพราะฉะนั้น เราถึงถือว่าวันที่ 26 ธันวาคมของทุกๆปีเป็นวันคุ้มครองสัตว์ป่าแห่งชาติเห็นไหมครับ น้องเห็นไหมว่าวันนี้นะครับเรามา ในกิจกรรมวันงานคุ้มครองสัตว์ป่าแห่งชาติเนาะจากน้องเนี่ยเราก็สามารถที่จะ ไปเล่าให้เพื่อนๆฟังได้นะว่า วันคุ้มครองสัตว์ป่าแห่งชาติเกิดขึ้น มาได้อย่างไรนะครับเกิดขึ้นได้อย่างไรเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นพระราชบัญญัติสำคัญถึงได้มีการประกาศใช้กฎหมายคุ้มครองซึ่งในระยะแรกนะครับในระยะแรก กฎหมายคุ้มครองก็เป็นกฎหมาย
หลังจากนั้นน้องๆก็จะต้องมาลงทะเบียนเพื่อรับเอกสารนะฮะเป็นสมุดบันทึกตัวนะฮะ
ทำลาย สัตว์ป่าจนถึงประมาณ
ลงทะเบียนก่อนยังฮะ
กว่าปีผ่านมานะครับก็ได้มีการปรับปรุงแก้ไขกฎหมายขึ้น
หลังจากนั้นทุกคนก็จะต้องเดินเข้ามาในซุ้มบูธนะฮะสวัสดีครับ <laughs> งานวันนี้เป็นไงบ้างครับนี่จัด เต็ม 100% แล้วครับเนาะ
เต็ม 100% เป็นวันอนุรักษ์คุ้มครองสัตว์ป่า
ครับ ครับ
เราอยากสร้างความตระหนักรู้ให้กับเยาวชนได้รู้เรื่องการอนุรักษ์สัตว์ป่า
ครับ
อยากถ้าตระหนักว่าโรงเรียนเวียงป่าเป้ายาคมเป็นโรงเรียนต้นแบบ
ครับ
ได้รับรางวัลชนะเลิศ To Be Number One เพราะฉะนั้นกลุ่มเยาวชนกลุ่มเนี้ยจะเป็นต้นแบบเรื่องการอนุรักษ์ให้กับ เยาวชนต่างๆทั่วไปเขาจะต้องไปเผยแพร่เรื่องเนี้ย
ครับ
ออกไปสู่ภายนอกกับหมู่พี่น้องประชาชนและกลุ่มของนักเรียนต่างๆเป้าหมายสร้างความตระหนักรู้
ครับ เป็นเป้าหมายหลักเลยนะครับเนาะ ครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับผม เดี๋ยวคงจะได้ ข้อมูลแถมเยอะเลยทีเดียวครับ ตอนนี้เรามาดูซุ่มนะ นกยุงไทยนะซุ่มนี่จะเป็นเกี่ยวกับนกยุงไทย เป็น สัญลักษณ์ ของจังหวัดพะเยาเราตัวนะฮะ
ต้องการการมีส่วนร่วมสร้างปรากฏการณ์การมีส่วนร่วมของชุมชนนะครับที่จะเข้ามาช่วยกันร่วมคิดร่วมทำเนาะร่วมคิดร่วมทำแล้วก็ร่วมรักษาให้สัตว์ป่า นะครับก็เลยเป็น
ตัวผู้ครับ
หัวข้อแล้วก็เป็น งานในวันนี้ที่เราจะจัดขึ้นเพื่อที่จะได้นำเสนอข้อมูลว่า
งูจะมากินไข่
พวกเราเองตัวเราเองนะครับก็จะต้องเป็นส่วนหนึ่งเนาะเป็นส่วนหนึ่ง ในการที่จะช่วยอนุรักษ์สัตว์ป่า
ก็เป็น
นะครับเรา
ภาพวิดีทัศน์นะฮะ
ยังเป็น
เกี่ยวกับนกยูง
เรามีกำลังที่จะช่วย
ให้กับ ผู้เข้าร่วมได้ศึกษากันครับ
ในเรื่องของการอนุรักษ์สัตว์ป่ามากน้อยแค่ไหนเราก็ทำให้เต็มที่นะครับ
นอกจากนี้นะคะ เรามาพูดถึงการอนุรักษ์กัน การอนุรักษ์สัตว์ป่า ที่จริงเป็นหลักสากลเลยก็ว่าได้นะคะแบ่งการอนุรักษ์ออกเป็นสองรูปแบบก็คือการอนุรักษ์ใน
อันนี้ของ
และ
หน่วยงานเวียงล้อครับเนี่ย ของ ผมใจเนี่ยมาดูผมได้แล้วครับ
เรียกว่า In situ conservation ก็คือการที่ หน่วยพื้นที่อนุรักษ์เช่นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า
และนี่คือ
เขตห้ามล่าสัตว์ป่าอุทยานแห่งชาติเราอนุรักษ์รักษามีการ
รูป ภาพวาดตีชนะเลิศนะฮะ
ลาดตระเวนป้องกันป่าตามพื้นที่แล้วก็เพื่อที่จะให้สัตว์
ในการประกวดนี่ครับ อันดับหนึ่งแล้วก็รองชนะเลิศ
เขาอยู่ได้ในพื้นที่ถือว่าเป็นการอนุรักษ์ในถิ่นกำเนิด
แล้วก็ ชมเชยแห่งสองนะ
ส่วนการอนุรักษ์นอกถิ่นกำเนิดเนี่ยเราเรียกว่า
อันนี้ก็เป็นจำนวนภาพทั้งหมดที่ส่งเข้าประกวดนะฮะ
พูดอย่างนี้น้องๆอาจจะมองภาพไม่ออกคือเราคิดถึง สวนสัตว์ สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าก็คือเรานำสั มาที่ใกล้จะสูญพันธุ์อะค่ะมาเพาะเลี้ยง แล้วปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ น้องๆเคยทราบไหมคะว่า ละองละมั่งเนี่ยค่ะ ในสมัยก่อนเนี่ยเคยสูญพันธุ์ไปแล้วในธรรมชาตินะคะในพื้นที่ของรัฐแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ย หน่วยงานของสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าร่วมมือกับองค์การสวนสัตว์ในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะ
เดี๋ยว คลิปต่อไปเราเจอกันครับ
ได้ทำการเพาะเลี้ยงละองละมั่ง
ในรายละเอียดของ
แล้วปล่อยคืนสู่ธรรมชาติแล้วในปัจจุบันเนี่ยเขาสามารถที่จะตั้งประชากรธรรมชาติในธรรมชาติให้แพร่หลายออกไปได้
วันคุ้มครองสัตว์ป่าแห่งชาติประจำปี 2563 ครับผม เดี๋ยวรอ มีการ
รวมถึง
เปิดพิธีการอย่างเป็นทางการนะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม
นกกระเรียนพันธุ์ไทยด้วยค่ะที่เมื่อก่อนเนี่ยเคย หมดไปจากพื้นที่ในธรรมชาติและเดี๋ยวนี้ก็มีการปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ